เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะเดี๋ยวพบกับเกม State of Decay ผม Decay นะผม เป็นโหมด multiplayer นะเรามาเล่นกับใครก็ไม่รู้นะผมแหมจับคู่มานะนี่ไง นี่ไง จู่ๆเขาก็พามาทำอะไรก็ไม่รู้นะ อุ้ยซอมบี้เยอะว่ะตรงนี้ โอ้โหเยอะจริง เดี๋ยวขึ้นหลังไปก่อน ยังไงครับเตะเตะหนึ่งที อุ้ยซอมบี้มันตกยับเลย โหดเกินโหดเกิน อุ้ยอุ้ยเข้าบ่เข้าบ่เข้าบ่ อะไรกันครับ ยังไงยังไงนี่ไงนี่ไงโอ้ยเจ็บเว้ยเฮ้ย นี่ไง แล้วนั่นเป็นไรวะนะ <laughs> ใจเย็นเพื่อนไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยเพื่อน ไหวไหมเนี่ย เอาเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง นี่ไง ตัวหนึ่งนี่ไง <laughs> ปึ๊บทำไมต้องเจอตอนบึ้ดบึ้ดวะเนี่ย นี่ไง นี่ไง เชือด เรียบร้อยตัวหนึ่ง เอา โอ้โหซอมบี้โคตรเยอะ ทำอะไรแถวดีวะเนี่ยครับเพื่อน จู่ๆก็ล่อซอมบี้เฉย <laughs> ไป let's go ขึ้นรถ อ้าว ไม่มีใครไปไหนเนี่ย เฮ้ยยู <laughs> ไม่มีใครไป ฮัลโหลไม่มานะ เร็วเร็วขึ้นรถเลยไป เล่นกับเพื่อนนี่มันดีนะฮะเกียนได้สบายใจเลย เอา ไม่รู้ว่าโหมดระดับไหนนะตอนนี้แต่ที่รู้ซอมบี้ก็ กระทืบแรงนะ เอา จะไปเนี่ยไหนเนี่ยเพื่อน รู้สึกว่าเพื่อนจะไปตรงนี้นะเอาขับไปไหนวะเนี่ย <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆล้อไปเพื่อนมันมืดใช่ไหม เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงเปโลนะฮะ กำลังตามเรามาด้วย เอาถูกทางไหมเนี่ยถูกทางไหมเนี่ยเต็มๆเอา
Every time I kill a deadhead,
งงแป๊บ
it's like I'm paying them all back for what they did.
เอาวะ ตรงนี้ว่ะบ้านแดงว่ะ เอาเรื่องว่ะ นี่ไง ลงเลย อึบอึบอึบ ทำอะไรครับผมไม่ยากนะฮะ เข้าไปกระหน่ำเลยครับผม เรียบร้อยเลย โคตรไวเลย ทำไมมันเร็วจังวะ ผมไม่ทำหาเลยเนี่ย อุ้ยไปแล้ววะ เนี่ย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 เรียบร้อย ยังไงครับ นี่อ่ะโคตรมัน เล่นกับเพื่อนมันโคตรมันอ่ะจริงๆเพื่อน นี่อ่ะ ลงไป เอาแล้วทำไมรถกระเด็นไปนู่นวะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ขึ้นด้วยขึ้นด้วย <laughs> ขึ้นมาอยู่บนหลังรถด้วย มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเล่นเลยเฮ้ย เสียตังค์เล่นๆทั้งหน่อยดีกว่า ไม่มีอะไรทำ
Can someone tell me how to patch myself up?
แล้วเพื่อนไป ทำอะไรตรงนู้นวะน่ะ ไปยืนตบซอมบี้เล่น นี่ไง มานี่ มานี่เลย เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ
There goes the door.
<laughs> เอาเฮ้ยอะไรวะซอมบี้นี่ไง นี่ไง ซอมบี้แม่งโคตรยับเลย อุ้ยความเลยกูเพื่อนมาอะไรกันมาวะเนี่ย <laughs> จู่ๆขับรถชนทั้งเราทั้งซอมบี้ มาปอกระบาลหนึ่งที โอ้โหสงสัยรวยนะรวยกล่องซ่อม เอาดิเอาดิ เรียบร้อย จะไปไหนต่อเนี่ย ไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย <laughs> เอาละเดี๋ยวเราจะตามเพื่อนไปตรงนู้นนะเด้ไป let's go <laughs> อยู่ไหนวะเนี่ยข้างหน้านี่ใช่ไหม เอาจะไปยังไงวะเนี่ยคนนั้นปล่อยทิ้งมันนะ <laughs> เรามาตรงนี้ดีกว่า ปิดหน้าประตูเลย ไปครับผมลุยเข้าไป โอ้ว้าว โอ้มีของให้หาด้วยแฮะอ้าววางเลย <laughs>
Nothing.
ประทัดประทัด
What a surprise.
แบบมันๆมี quest ตรงนี้ โอ้มีกระสุนปืนด้วย เก็บก่อนแล้วก็ ทิ้งให้เขาไปตรงนี้ <laughs> จุดประทัดล่อตีนแล้วกัน ทิ้งไปให้เพื่อนนะเขาจะได้เก็บ แบบสบายๆ ปึ๊บ
Jackpot.
โอ้ของพึบเลยเฮ้ย เอาเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย เอ้า อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ข้างนอกนะ
That's one more outpost ready to go.
ดูจากทรงแล้วเขาน่าจะเล่นด้วยกันนะ ดูจิ รอกันด้วยนะ แสดงว่าตอนนี้กำลังฟาร์มของกันหนักเลยนะ จริงๆ แล้วเราทำอะไรครับเนี่ยเรามาอู้เนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรทำ นอกจากอู้ ไหน ไหนเราก็รักษาตัวเองตั้งนิดนึงแล้วกันนะ ตัวเองก็บาดเจ็บเหมือนกัน โอเคเรียบร้อย เฮ้ยตรงนี้มีของให้เราด้วยเฮ้ย ไหนลองหาสิ น้ำมันหนึ่งถุงเนี่ยโอ้โห ไหนอยู่ไหนเนี่ย เร็ว เราเอาน้ำมันมาให้เนี่ยเพื่อน เอาน้ำมันมาให้เนี่ยเพื่อน ไม่เอาอ่ะเพื่อน นี่ไง มาเนี่ย นี่ไง เพื่อนเอาน้ำมันมาให้ไม่เอาเหรอ โอ้โหเอ้ย เอาเฮ้ยโอ้โหทอมบี้วิ่งไปดูน
Once more in its history.
ลงไปนั่นไงโอ้โหไปโลเอาเรื่องว่ะ อะไร นี่ไง โอ้โหทอมบี้คนเดือดนี่ไงโอ้ยเดือดหยัดเดือดหยัด เอาดิเอาดิ โอ้โหชนอะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห รถพังยากเนี่ย นี่ไง <laughs> มาเอาน้ำมันเลย น้ำมันไว้ท้ายรถ เอาไปเราให้ ของดีๆแบบนี้ นี่ไง นี่ไงนี่ไง โอ้โหยับเลยเฮ้ยเพื่อนแม่งโหดจริง ยับเลย เราก็โหดได้นี่ไง นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย บางทีเซิร์ฟมัน โอ้โหนี่ไง บางทีเอ้าเฮ้ยเซิร์ฟ ping แดก <laughs> เกือบไปเอาดิเอาดิขับรถชนเพื่อนไปเฮ้ยยังไงยังไงนี่ไงนี่ไง <laughs> กระเด็นไปเซ่ <laughs> งงอะสิ แล้วมันไม่คุยกับคนนี้วะเนี่ยไม่เข้าใจ
So, what have you got to trade?
งงแป๊บ
Yep.
งงเลยครับ
I'm on my last Mac here.
แล้วยืนทำอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย <laughs> ยืนเฉยๆเหมือนไม่ทำอะไรเลย น่าจะมาคุยมั้ง เก็บก็ได้วะ เดี๋ยวต้องไปทางไหนทางนู้นเนาะ เฮ้ยเราได้ของดีมาครับผมแต่ว่าเราจะให้เพื่อนนะลองทิ้งดูดิเดี๋ยวเขาจะเก็บไหม เราทิ้งไว้ตรงเนี้ยเฮ้ยข้างหน้า quest อะไรวะกระทืบคนปะเนี่ยไม่น่าใช่เนี่ย ถ้ากระทืบคนนี่มันเลยนะ ผมว่าน่าใช่มั้งเนี่ย เอาวะโหแล้วไปโลเต็มเลย <laughs> หรือป้องกันวะ อาจจะป้องกันคนก็ได้นะ เออวะ
Got a pharaoh around.
อาจจะ ป้องกันคนเนี่ย เอาดิไหนวะ เคลียร์ยังไง น่าจะเคลียร์แล้วมั้งยังมีอีกนะกระทืบเลย นี่ไง นี่ไง หลังนี่ไง เป็น quest ป้องกันบ้าน นี่ไงเรียบร้อย ยังมีไหม น่าจะเคลียร์แล้วมั้งมาอีกมาดิ มา โอเคโอ้ย ซอมบี้เก็บศพเราได้นี่ไง นี่ไง นี่ไง เอาดิโอ้โหจับกันยับเลย เฮ้ยโอ้โหมาจับมั่งดิ อะไรกันครับเนี่ย ใจเย็นๆดิเพื่อนโอ้โหนัวกันเละ นี่ไง ยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบ นี่ไง นี่ไง <laughs> ข้างหน้าผม <laughs> เรียบร้อย โอ้โห นี่ไง โอ้โห เต็งข้างหลังนี่ไง <laughs> อุ้ยสามกรีด สามกรีดเหรอสามกรีดเหรอสามกรีดเหรอ สามกรีดเหรอ สามกรีดสามกรีด <laughs> เรียบร้อย จะรู้ไม้พึบเลยจะรู้ไม้พึบเลย โอ้โห เนี่ยโมโล ท็อปรอบดิ
I'm gonna need more of those.
เอาดิเผา <laughs> จะไปเหลืออะไร โอ้โหนั่นไงน่าโอ้ยอ้อมหลังเห รอ
Ground is lit.
นี่ไง ไม่ได้ยินเสียงเปโลด้วยเฮ้ย ยังไงวะ เอาเฮ้ยตรงนี้วะนี่ไง นี่ไงโหพี่จังมาวะ พี่จังมาวะ เฮ้ย โอ้ยผมมีอะไรมันเล่นนะเพื่อนๆนี่ไงวางเลยแล้วก็ ระเบิด กด ทั้งคนทั้งเพื่อน จะไปเหลืออะไร พี่จังถึงกับตัน <laughs> เอาดิลูกดิลูกดิ เอาดิยังไงครับยังไงครับ เผาเละเละผมบอกเลยว่าเละ <laughs> เอาดิดิโอ้โหถึงกับตุกอ่ะจริงๆเพื่อนๆมันตุกนะ โอ้โหโอ้โหตุกยาวเลยตุกยาวตุกยาว
I better steer clear of explosions.
อะไรวะเนี่ย เอาดิเอาดิยังไงครับยังไงครับ รถถึงกับไฟไหม้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาดิยังไงครับวิ่งมาวิ่งมา บึ้มจังหวะพอดีเป๊ะ จังหวะพอดีเป๊ะ เอายังไงครับ ยังไงครับเอาดิยังไงครับ พี่จังเหรอพี่จังเหรอยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับยังไงยังไงนี่ไงนี่ไงจ้วงเองเล่งคอ <laughs> <laughs> โคตรมัน จังหวะมันมีจังหวะกระตุกเล็กน้อยปิงแดกเซิร์ฟ นี่ไง ดู <laughs> จังหวะปิงแดกหรือยังไงวะเนี่ยมันถึงค้างเนี่ย มาเนี่ย เอ้า นี่ไง นี่ไง <laughs> สงสารเพื่อนเนี่ย <laughs> เลยไปเอากล่องซ่อมมาให้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรถซ่อมแล้วนี่ว่า เฮ้ยว่ะเขาก็มีกล่องนี่ว่า เดี๋ยวเราซ่อมแป๊บเนี่ย ซ่อมได้ปะ ได้ได้เฮ้ย ไอ้ครบเซต ไป let's go จะไปไหนก็ไป เอาวะ มันแดงหลังดีกว่าเพื่อนๆแบบมันๆเลย เอาไว้เฮ้ย เอาดิดิเรามีของอยู่ตัวอะไร
Smells like a whole town died in here.
อยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ ไง
Just one left.
นี่ไง <laughs> เผาแรกเลย <laughs> ขึ้นไปอยู่บนเลย แบบชิวๆ ลงไป <laughs> ชิวๆครับ โรงพยาบาล มีอะไร
That's better than I expected.
ก็มีพยาบาลนี่ครับรออะไร นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
Okay, it's on the ropes.
ซอมบี้มาว่ะ เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด <laughs> ต้องขึ้นก่อนขึ้นก่อนอันตรายอันตราย
And that's my last man.
เอาดิ
Looks like I'm empty.
ไม่ระเบิดเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยขึ้นบนได้ด้วยโอ้โหเดี๋ยวเชื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วไงอัปเกรดอัปเดตใหม่ <laughs> แย่แล้วแล้วผมไม่มียาเลยต้องกลับบ้านก่อน เอาแล้วไง โอ้โหแย่แล้วครับผมเพื่อนๆโอเค ไปแล้วครับจังหวะนี้ อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ไม่มียา <laughs> เอาไงดีครับเนี่ยต้องกลับบ้านก่อนวะ โอเค กลับมาบ้านก่อนไม่ไหวแน่ <laughs> ไม่มียารับประทานนะครับโอ้โหถ้าเราจะไปอะไรกับเขานะเราต้องเตรียมของให้ดีนะเพื่อนๆไม่งั้นแล้วก็เราแย่แน่ๆว่าแต่ผมอยู่ไหนวะเนี่ย แล้วผมไม่อยู่ในแถวนี้วะเนี่ย อย่าเพิ่ง ไปเอายาก่อน
Too loud.
โอเคเราต้องคราฟยาก่อนนะตอนนี้ มียาเปล่าวะเนี่ย แพ็คใหญ่ไปเลยแล้วก็ ย่อยออกมา เนี่ยสะสมยาไว้ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราไปเกรียนเพื่อนต่อนะ แล้วเจอกันครับนะครับบ๊ายบายครับผม
Bad fucking idea, guys.
จะเจอกัน